สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดู วิธีการ แชร์ Wi-Fi หมายถึงว่า แชร์รหัสนะครับ เป็นรหัส ที่เราอาจจะจำไม่ได้ ไม่รู้ว่าเลขตัวไหน password อะไรอย่างนี้นะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูเมนู และสามารถแชร์เป็น คิว อาร์ Code เพื่อที่จะให้ อีกเครื่องหนึ่งสามารถเล่น Wi-Fi ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันดับแรกนะครับ ให้เรามาที่การตั้งค่านะครับ ตัวสัญลักษณ์รูปฟันเฟืองนะครับ กดเข้าไป จะเห็นคำว่า Wi-Fi นะครับ เห็นไหมครับ เมนู Wi-Fi อยู่ด้านบน แล้วกดเข้าไป หนึ่งครั้งนะครับ อันนี้เครื่องเราเกาะ Wi-Fi อยู่แล้วนะครับ เครื่องตัวที่จะ ให้รหัสอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องที่จะแชร์ออกไป เสร็จแล้วเลือก เลือกตัว Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกว่าเชื่อมต่อแล้ว คือตัวนี้เราเกาะอยู่นะครับ Wi-Fi เราเชื่อมอยู่แล้ว กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ที่ขวามือนะครับ จะเห็นคำว่าแชร์นะครับ มันจะเป็นรูป คิว อาร์ Code อยู่นะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ อพอปลดรหัสแล้ว ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมา เป็น คิว อาร์ Code นะครับ แล้วด้านบนจะเป็น รหัสนะครับ เราจะกรอกตัวเลขตรงนี้ก็ได้ เราก็เอารหัสตัวนี้แหละครับ ให้ อีกเครื่องหนึ่งนะครับ ในการกรอกรหัสหรือเราจะส่งเป็นเราจะแคป หน้าจอ ส่งเป็น คิว อาร์ Code แบบนี้ก็ได้นะครับ สแกนเอา ถ้าไม่สะดวก พิมพ์เลขรหัสนะครับ แค่นี้เองนะครับ อีกเครื่องหนึ่งก็จะสามารถใช้งาน Wi-Fi ได้นะครับ คือเราแชร์รหัสแชร์ คิว อาร์ Code ไปให้อีกเครื่องนะเกาะนะครับ ก็เป็นทิปเล็กๆนะครับ ง่ายๆ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับ ลองไปใช้ดู ถ้าดูไม่ทันก็ดูอีกเข้าไปกดดูอีกรอบนะครับ เข้ามาที่เมนู Wi-Fi แล้วก็ กดเลือก Wi-Fi ตัวที่เราเชื่อมต่ออยู่ แล้วก็กด คำว่าแชร์นะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็จะมีรหัสและ คิว อาร์ Code ขึ้นมา ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูนะครับ เป็นทิปเล็กๆสำหรับทิป คลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ